ส้มตำนายพันนะคะ โอ้ น่ากินมากเลยนะคะ มีตำแตงปลาร้านะคะ แล้วก็ลาบอีสานนะคะปลาดุกย่าง ไก่ย่าง อันนี้ก็เป็นไส้กรอกอีสานใช่ไหมคะ นี่พ่อค้าเขาสุดเด็ดเลย แซบ
แซ่บ
แซบทุกครกแซบอีหลีทุกครกนะคะ
แซ่บอีหลีส้มตำช่วยชาติ
โอ้ มีปีกไก่ด้วยเขาขายไม่แพงเลยนะคะสิบห้าบาทอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็ยี่สิบห้าเองนะคะ นี่ปิ้งกันใหม่ๆนะคะ เราปิ้งร้อนๆเลยนะคะ
แม่ค้าก็สวยเนาะ
อ๋อแม่ค้าก็สวยนะคะ ส้มตำ <laughs> หนาวๆอย่างนี้ชอบกินส้มตำนะคะ แซ่บๆนี่ตำใหม่ๆอยู่บนรถเรามองไม่เห็นนะเนี่ยเห็นครกแหละโอ้แซ่บนัว
กว่าจะได้เป็นนายพันกันในเก้าร้อยห้าสิบหลายปีอ่ะ
เหรอ
เก้าร้อยห้าสิบหลายปี
อ๋อกว่าจะได้เป็นนายพันพอเป็นนายพันเสร็จแล้วก็เลยมาขายส้มตำ
ใช่สงสัยไม่ถึงในสองพันหรอก
อ๋อค่ะ
ตายก่อน
ขายอยู่ตรงตรงเขาเรียกตรงนี้เขาเรียก
หน้าตลาดสดนายมึงยืน
อ๋อ ก็ข้ามไปอีกนิดนึงก็เป็นเป็นด่าน
อ่าไปถึงไงอ่า police station
อ๋อ ขายทุกวันหรือเปล่าคะตั้งแต่เปิดเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ
อ่าขายทุกวันครับ ตั้งแต่สี่โมงโมงเย็นนะครับถึงสามทุ่มครับ
ถึงสามทุ่มที่แม่สายเชียงรายนะคะ ใครที่ผ่านมาตรงตรงด่านที่จะไปเมียนมานะคะ ก็แวะมากินส้มตำก่อนแล้วค่อยไป
หน้าตลาดเลยครับ
อยู่หน้าตลาดนะคะ <laughs> อร่อยค่ะ แซ่บแซ่บหลายร้านนี้ค่ะ นี่นี่ขายไม่แพงด้วยนะคะ มีมีหลากหลายเมนูค่ะ ขายอยู่บนรถคนแน่นเลยค่ะ ข้างหลังเนี่ยนะคะ